คูณธนมนนะปู่ศรีคูณนาคราชยาเกศแก้ววัสุมา
ครับ
พร้อมทั้งปลุกเสกเหรียญหลวงพ่อพิกุลทอง
นี่คือด้านหลังของวัดส้มป่อยใหญ่ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่บ้านส้มป่อยตำบลส้มป่อยอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้จะพาทุกท่านไปชมความงามของวัดบ้านส้มป่อยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในหมู่บ้านแล้วก็ วัดบ้านส้มป่อยกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ขวามือเป็นโรงเรียนส้มป่อย ส้มป่อยวิทยาเสริมนะครับ บ้านส้มป่อยก็จะมีหมู่1หมู่11แล้วก็หมู่17นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมวัด ส้มป่อยกันนะครับ วัดบ้านส้มป่อยนะครับ นี่ก็น่าจะถึงแล้วนะครับ วัดบ้านส้มป่อย ชื่อว่าวัดส้มป่อยใหญ่นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ผมเห็นมีวัดหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เป็นวัดที่สองนะครับ แสดงว่าบ้านส้มป่อยมีสองวัดนะครับคุณผู้ชม เราจะพาทุกท่านเข้าไปชม บริเวณวัดนะครับคุณผู้ชมครับ และผมก็มาถึงแล้วนะครับ นี่คือวัดส้มป่อยใหญ่ บ้านส้มป่อยตำบลส้มป่อยอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ ครับ
พิธีบวงสรวง
บวงสรวงปู่ย่าบอกครับ
ฟังแม่น้ำมูล
ครับ วันที่เท่าไหร่ก็ครับบวงสรวงเนี่ย
15 16
วันที่15 16ธันวา ครับ
เจริญพุทธมนต์ล่ะ
ครับบอกครับบวงสรวง
ก็สิเป็นพิธี
ครับ
บวงสรวงไงตอนเสาร์ไปหอด เที่ยง
โอ้ครับบวงสรวงพญานาคนี่บอกครับ
แม่น
โอ้15 16ธันวาคม
ปู่ศรีคูณธนมนต์นะปู่ศรีคูณนาคราชยาเกศแก้ววัสุมา
ครับ
พร้อมทั้งปลุกเสกเหรียญหลวงพ่อพิกุลทอง
โอ้ครับวันที่15 16นี่บอกครับธันวาคมเฮานี่เนาะ
15นี่เป็นพิธี
พิธีเลย พิธีปลุกเสกเลยบอกครับ15ธันวาคมครับ
เดี๋ยววันที่ 16เพิ่นจะสิได้วิธีบวงสรวงทั้งหมดเลยไล่
นี่ครับตอนนี้ก็เตรียมงานแล้วเนาะครับเนาะ
แม่น
วัดนี่ชื่อว่าวัดส้มป่อยใหญ่บ่ครับ ครับ เห็นมีวัดหนึ่งอยู่ทั้งปุ่นวัดหยังไงครับทั้งปุ่น
ส้มป่อยน้อย
โอ้วัดส้มป่อยน้อย สวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวัดส้มป่อยใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับดูครับ สวยงามจริง ๆ ครับคุณผู้ชม สวยงามมากๆนะครับ วัดส้มป่อยใหญ่ บ้านส้มป่อยตำบลส้มป่อยอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นพญานาคนะครับ ที่อยู่ริมฝั่งของแม่น้ำมูลนะครับ และนี่ก็คือแม่น้ำมูลบริเวณด้านหลังของวัดส้มป่อยใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งมีองค์พญานาคที่สวยสดงดงามมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ นี่คือวัดส้มป่อยใหญ่บ้านส้มป่อยตำบลส้มป่อยอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นวัดที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำมูลที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆนะครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ นี่คือวัดส้มป่อยใหญ่บ้านส้มป่อยตำบลส้มป่อยอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาทำบุญที่วัดนี้นะครับคุณผู้ชมครับนอกจากจะได้บุญได้กุศลแล้วยังได้ชมปลาสวยๆงามๆเพลิดเพลินนะครับ คุณผู้ชมดูนะครับ มีแต่ตัวใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชมครับดูนะครับ นี่ว่ายอยู่นี่โอ้โหมาใกล้ๆเราเลยครับคุณผู้ชม นี่คือด้านหลังของวัดส้มป่อยใหญ่บ้านส้มป่อยตำบลส้มป่อยอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับ เป็นปลาธรรมชาติจากแม่น้ำมูลเลยครับนี่แหละครับบริเวณของแม่น้ำมูลทางโน้นก็ไปทางราษีไศลนะครับ ในส่วนของด้านนี้ก็ไปยังอำเภอยางชุมน้อยครับคุณผู้ชมครับนี่ครับปลาโอ้โห มีแต่ตัวใหญ่ๆครับคุณผู้ชมมาเที่ยวที่วัดส้มป่อยใหญ่นี้ได้บุญได้กุศลแล้วยังเพลิดเพลินกับการได้ชมปลาตัวใหญ่ ๆ แบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ